ไอ้ทาราไม่กล้าตบพระองค์แน่หม่อมฉันเลยตบแทน
เขามีแต่ตอบแทน
ไม่มีอันนี้ตบแทน
เฮ้ยเพื่อนเก่งนี่หว่าทาดาเนี่ย ฝีมือมันดี
ใช่
แต่ว่าเราเป็นเจ้า มาแพ้คนเนี่ยเห็นไหม ประชาราษฎรเยอะแยะมาแพ้แบบนี้อายเขา
อายเขาเลยอ๋อตั้ง
เป็นเจ้าแพ้ไม่ได้เอางี้นะ เดี๋ยวรู้จักใช่ไหมสนิทใช่ไหม
สนิทมาก
ถ้าอย่างนั้นไปคุยให้หน่อยเดี๋ยวจะจ้างมันล้มมวย
จ้างมันล้มมวย
คือให้มันแกล้งแพ้เดี๋ยวจะให้ธาดา1,000ให้แกล้งแพ้นะ และเดี๋ยวเราจะให้เจ้าเนี่ย500เป็นค่าปิดปาก
อ๋อจ้างของฉัน500ไปบอกกับทาราให้ทาราแพ้ถ้าเกิดทาราแพ้ทาราได้1,000ได้เลย ทารา
ว่าไงเพื่อน
เจ้าขอสู้ใหม่อีกรอบหนึ่งแต่ว่ารอบนี้เขาจะให้มึงแพ้ถ้าเกิดมึงแพ้เขาเดี๋ยวเขาให้มึงเลย500
แล้วจะได้เป็นทหารหรือเปล่า
ได้สิ
ถ้างั้นก็ตกลง
มาเราพร้อมสู้แล้ว
2,000ได้ไหม
ฮะ
เอา 2,000
ค่าล้มมวยเนี่ยนะ
ค่าล้มมวย
2,000 เลยเหรอ
2,000
แล้วของเจ้าอีก500เป็น 2,500 2,500 เลยนะ
2,500 ครับ
พอไหมเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวเยอะแยะจะแพ้ไก่
ได้ แต่ว่าต้องแกล้งแพ้นะ
ได้เลยเดี๋ยวเตรียมสู้เลยนะ
2,500 เราตกลง เตรียมสู้เลย
300ได้ไหม เจ้าบอกค่ารถมาแล้ว
ไม่เป็นอะไร ก็ขอแค่ได้เป็นทหารไอ้เรื่องเงินน่ะมันไม่สำคัญหรอกเพื่อน ตกลง
มา
3,000ได้ไหม
เฮ้ย
เอา 3,000
ขึ้นเป็นน้ำมันเลย
นี่ก็หนักใจเหมือนกันนะเนี่ย
3,000 เลยเหรอ
ใช่
แล้วของเจ้าอีก500นะ
น่าใช่
เป็น 3,500 เลยนะ
ถ้าเดินโอ้โหสะบ้าร้อนเลยทำไงนะ
500 ไง
ใช่ พระเจ้าค่ะ
3,500 เราตกลง
โอเค ทำฟรีได้ไหม เจ้าบอกว่ามันมีตำแหน่งว่างอยู่เขาเห็นฝีมือแล้วล่ะแต่แค่ว่าเขาไม่อยากจะเสียหน้าเฉย
ได้ เฮ้ยดีเลย ดีๆที่ได้เป็นทหาร
แล้วค่อยไปรับเงินเดือนเอา
ก็คือแกล้งแพ้ แต่ว่าตังอะไรไม่ได้แล้ว
ไม่ได้
จะได้เป็นทหารนะ
ได้แน่นอน
ตกลงตกลง
มันใจมึงอย่างนี้เลย จะขอกันนะ
เป็นไร
ไม่เป็นไรแต่ว่าพระองค์ท่านระหว่างการต่อสู้ครั้งใหม่เนี่ยถ้าเกิดมันแพ้เนี่ยอย่าไปซ้ำมันนะ
อ๋อคือ
ห้ามไปตบซ้ำมัน
ถ้าแพ้แล้วห้ามตก
ใช่
ได้เดี๋ยวเราตกลง
ได้เลยพระเจ้าค่ะ
ธาดา
นี่ค่ะ
เราสองขอสู้กับเจ้าอีกครั้งหนึ่งเอาให้เต็มที่เลย
นี่ค่ะ
เข้ามา
ระวังตัวพระเจ้าค่ะ ต่อจากนี้เป็นการแก้ผ้า
แก้หน้า
เฮ้ย
เฮ้ย
มาลา
ทำไมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไร
เดี๋ยวเฮ้ย
ไอ้เด็กเฮ้ย
ไอ้เวรเฮ้ย
อะไรของมันวะเฮ้ยเดี๋ยวทุกคนอยู่ในความสงบฝ่าบาทเมียอยู่ไหมพี่ค่ะ
ไม่ต้องห่วงเราคว้าไว้แล้ว นั่งเลย
คว้ายังจะไปเลยเนี่ย
โอ้ยเฮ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 ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้โห ไปย่ำอะไรมา
มึงลนอะไรเนี่ย
ไอ้เดี๋ยวนะ
อะไรเขาแล้ว
มึงต่อยกูทำไมเนี่ย
อะไร
ต่อยกูทำไม